ครับขอบคุณครับพี่สมศักดิ์ครับ เอานะครับเมื่อกี้นี้สอนรักก็ร้องเพลงไปแล้ว ก็คงผมจะมาคงมาแจ้งข่าวในระดับหนึ่งว่าจะต้องเป็นแบบไหนนะครับ ข่าวที่ออกมาก็กปปสนะครับเพิ่มจุดที่จะมาปิด ก็คือมาปิดที่สี่แยกบางนาด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเป็นภาษานักเลงเขาเรียกว่างานเข้า นะครับก็เอางานเข้าให้มันแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเป็นไปตามที่ประกาศนะครับซึ่งเขายืนยันแล้วว่าเขาจะ มาปิดจริงๆผมก็บอกว่าวันที่สิบสาม แต่ก่อนถึงวันที่สิบสามนะครับในวันที่สิบสอง ผมจะรวบรวมพ่อแม่พี่น้องนะครับประกาศจุดยืน ในการต่อต้านการปิดกรุงเทพ ไม่ให้มาปิดครับสี่แยกบางนาห้ามมาปิดเด็ดขาดเราจะเดินสายกันนะครับจะมีแรลลี่ใหญ่ในวันที่สิบสอง ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคน ถ้าคนกรุงเทพคุณจะมาร่วมด้วยก็จะดีมากๆเพราะมันบ้านคุณนะครับกำลังจะบ้านคุณกำลังจะถูกปิดถ้าคุณปล่อยให้ปิดนั่นหมายความว่าคุณก็พร้อมที่จะยกประเทศนี้ให้ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณฮะ ถ้าถามว่าไอ้สุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยมันเป็นพ่อคุณเหรอครับคุณจะให้มันปิดฮะ ปิดไม่ได้ กรุงเทพมหานคร นะครับเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกัน แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของคนไทยทุกคนไม่ใช่แผ่นดินของไอ้สุเทพเทือกสุบรรณหรือพรรคประชาธิปัตย์ เราต้องร่วมไม้ร่วมมือกันรวมพลังกันนะครับพี่น้อง ในวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไป ผมขอระดมพ่อแม่พี่น้องทุกคืนนะครับเพราะมันงวดเข้ามาแล้วสถานการณ์ความคับขันของบ้านเมืองนี้วันนี้ก็มีข่าวการเคลื่อนไหวนะครับของการขนรถทหารเอ่อขนรถถังเข้ามาขอบคุณครับพี่ครับนะฮะ เมื่อกี้นี้ก็มี ห้างหุ้นส่วนนะครับ ห้างหุ้นส่วนสงกรานต์นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นหจกนะครับ โชคสงกรานต์นะครับบริจาคมา หนึ่งพัน บาทขอบคุณมากนะฮะโดยคุณ เมษาวุฒินะครับขอบคุณมากครับ ตบมือให้ด้วยครับ ก็ช่วยกันฮะผมก็รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องก็ลำบากก็ไม่รู้จะพูดยังไงฮะ ก็ช่วยๆกันไปเท่าที่ช่วยกันได้ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับวันที่สิบสองผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยลางานกันนิดนึงโดยเฉพาะพี่น้องที่มีมอเตอร์ไซค์ นะครับจะระดมใหญ่แล้วแรลลี่ตามตะเข็บนะครับ สมุทรปราการนะครับ สมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรี สามจุดนะครับจะต้องรวมพลใหญ่นะครับเพื่อต่อต้านการปิดกรุงเทพในวันที่สิบสองอาจจะเลยไปถึงวันที่สิบสาม วันที่สิบสามนะครับก็คงจะต้องเป็นการชุมนุมใหญ่ของพวกเราในเขตกรุงเทพและปริมณฑล นะครับให้พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพก็มารวมกันในการต่อต้านเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ก็อย่างที่ผมบอกฮะ คือโชคดีของสมุทรปราการคือมันรั้วรอบขอบชิด โชคดีของสมุทรปราการที่นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับสมุทรปราการ ท่านเป็นคนที่รักประชาธิปไตยท่านก็ช่วยเอื้ออำนวยความสะดวกให้ต้องขอบคุณนะครับตบมือให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหน่อยครับ บางอย่างเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าในส่วนราชการจะก็ต้องเกิดความอึดอัด นะครับเกิดความอึดอัดเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าถือว่าช่วยเหลือกันแต่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับ เวทีจะเปิดตอนนะครับจะหยุดนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เวทีเนี่ยนะครับเอ่อตอนห้าโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่ง เราจะหยุดชั่วคราวให้พี่น้องเราได้เต้นแอโรบิกนะครับแล้วนอกนั้นเราก็ยาวกันเช่นเดิมนะครับเวทีมีทุกวันนะครับก็จะเฝ้าตึงสถานการณ์ไปจนถึงนู่นแหละฮะ ไปจนถึงวันที่เอ่อวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถ้าเขาอยู่กี่วันเราก็จะอยู่เท่านั้นแต่ผมเชื่อมั่นว่าวันนี้คนกรุงเทพก็คงไม่นิ่งเฉยนะครับคนสมุทรปราการก็คงจะไม่นิ่งเฉยขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ อย่างที่ผมขู่ไว้หลายคนก็กลัวครับ บอกเฮ้ยมึงจะเอาจริงเหรอเอาจริงฮะ เอาจริงเรื่องอะไรฮะคนที่ไม่หือไม่อือผมเอาจริงๆครับผมไม่ได้ผมไม่ได้พูดเล่นฮะคือถ้าเกิดสถานการณ์ความคับขันขึ้นผมบอกแล้วนะครับว่า บ้านเมืองวันนี้เนี่ยนะครับมันต้องการกู้ถ้าใครไม่ร่วมกันกู้ก็ถือว่าคุณเนี่ยนะครับอยู่ฝ่ายตรงกันข้าม คุณไม่มีสิทธิ์ไม่หือไม่อือคุณต้องออกมาเท่านั้นครับออกมารวมพลังกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจพฤติกรรมของคนเสื้อแดงว่าเอ๊ะทำไมคนเสื้อแดงทำแบบนี้ นะครับพี่น้องเราจะมาเต้นแอโรบิกผมเข้าใจครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะอธิบายความว่าคุณรู้ไหมว่าถ้าหากคุณจะมาอย่างเงี้ย นะครับคุณจะมาเต้นแอโรบิกเราไม่ได้ว่าแต่ช่วยกันคำนึงนิดนึงว่าวันนี้บ้านเมืองมันกำลังจะพังในวันที่สิบสาม หรือจะเกิดการรัฐประหารเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ หรือก่อนหรือหลังก็แล้วแต่นะครับก่อนหรือหลังวันที่สิบสามเนี่ยมันเป็นวันที่ชี้ชะตาโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ เรื่อง มาตราสองเก้าหนึ่งและมาตราหกสิบแปด กรณียุบพรรคเพื่อไทยและตัดสิทธิ์นะครับสสและสวสามร้อยแปดคน นั่นหมายความว่าถ้าตัดโชะพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นครับพ่อแม่พี่น้องสสที่ลงสมัครพรรคเพื่อไทยทั้งหมดสวยครับ สามร้อยกว่าคน นั่นคือตุกถูกตัดสิทธิ์นะครับไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้และต้องเว้นวรรคทางการเมืองห้าปี พรรคเพื่อไทยถูกยุบ ไอสุเทพ เทือกสุบรรณประกาศไปที่ศูนย์ราชการ พ่อแม่พี่น้องเห็นไหมครับว่า วันนี้เนี่ยเขากำลังจะเล่นอะไรฮะ นั่นคือต้องการก่อสถานการณ์ให้เกิดความรุนแรงและก็ให้เกิดความตึงเครียดกับเราด้วย เราก็พลอยตึงเครียดไปด้วยครับเพราะอะไรครับเพราะมันบีบ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็เตรียมกับกปปส ให้กกปสนะครับไปล้อมที่ศูนย์ราชการเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้คนเสื้อแดงไปกระทืบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญฮะ เขาก็หวังอย่างนั้น แต่ผมถามว่าวันนี้วันพรุ่งนี้สมควรไปไหมยังไม่สมควรไป เพราะเหตุการณ์เนี่ยมันเลยจากตรงนั้นมาแล้วฮะ ถ้าไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนี่คือประการแรกประการที่สองเรามีหน้าที่ระดมมวลชนให้มากที่สุด พาตัวเองมาที่ศาลากลางจังหวัดให้มากที่สุดแล้วก็เคลื่อนไหวต่อต้านทุกพื้นที่ของประเทศไทยทุกส่วนฮะเหมือนอย่างที่นปชบอก จังหวัดไหนก็อุดที่จังหวัดนั้น ไปประจำที่สอนอทุกสอนอที่อยู่ในจังหวัดนั้นนะครับสพอเมืองก็เข้าไป ไปอยู่ที่ที่สามารถหยิบจับหยิบฉวยอะไรได้หากเกิดการรัฐประหารหรือหากเกิดสถานการณ์ความวุ่นวายหรือการก่อวินาศกรรม ต่างๆกว่าความวุ่นวายขึ้นในกรุงเทพเราควรจะทำยังไงอย่างที่ผมบอกให้พี่น้องมารวมกันก่อน มารวมกันให้เห็นว่าเราต่อต้าน ตอนนี้สื่อมวลชนเริ่มมาสนใจว่าเอ๊ะสมุทรปราการเกิดอะไรขึ้นวันนี้สื่อมวลชนต่างประเทศก็โทรมาสัมภาษณ์ผมนะครับแล้วพรุ่งนี้เนี่ยจะเอาเอ่อจะมาถ่ายทำว่าพวกเราเป็นยังไงบ้าง สมุทรปราการทำการต่อต้านขนาดไหนเพราะถามว่าเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงแห่งที่สองใช่ไหมใช่ แต่ถามว่าวันนี้เนี่ยสมุทรปราการกำลังเกิดความสับสน พี่น้องคนเสื้อแดงก็เกิดความสับสนว่ากูจะต้องทำยังไงกูจะต้องเดินยังไง อย่าสับสนกันเลยครับคนเสื้อแดง วันนี้ ศัตรูของคุณไม่ใช่ผม หรือไม่ใช่สอนรักหรือไม่ใช่ใครทั้งสิ้นแต่คือกปปส พวกเรามีศัตรูคนเดียวกันก็คือกปปสก็คือตัวแทนของอำมาตย์ ต้องจับไม้จับมือกันเท่านั้น ถ้านปชบอกว่าเฮ้ยให้ไปประจำที่นะครับสอนอทุกสอนอเราก็ไปประจำที่นั่น นี่คือช่วยกันซึ่งกันและกันครับ ส่วนการร่วมชุมนุมเป็นสิทธิ์ของพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่สามารถบังคับตัวเองสามารถ control ตัวเองให้เดินต่อได้ เราจะทำยังไงกันแล้วแต่มันอยู่ที่เรา เพราะฉะนั้นเขตพื้นที่ชัยภูมิที่สำคัญที่สุดเราอยู่ในพื้นที่เราชนะ ถ้าเราออกนอกพื้นที่เราไม่ชนะ ตึงไว้ในพื้นที่ตัวเองและประกาศกันทั่วประเทศว่าเราไม่เห็นด้วยกับการปิดกรุงเทพเราต้องการต่อต้านกลุ่มก่อกบฏ แสดงให้ชัดแสดงพลังกันให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นนะครับผมเรียนไปยังข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือเจ้าหน้าที่นะครับในสำนักงานจังหวัดนะครับทุกพื้นที่ ผมบอกว่าวันนี้มันเป็นหน้าที่ของประชาชน เพราะท่านอาจจะไม่ได้รับผลกระทบเหมือนพวกผมพวกผมในฐานะประชาชน ได้รับผลกระทบทุกอย่างจากการตัดสินใจทางการเมืองเพราะฉะนั้นเมื่อพวกผมเป็นแบบนี้พวกผมจึงต้องออกมาเรียกร้องได้โปรดเข้าใจประชาชนว่าประชาชนต้องการอะไร ไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้ข้าราชการหรือสร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่นี่เป็นการต่อสู้ภาคประชาชนที่เป็นเจ้านายพวกคุณ เขาต้องการปกป้องประเทศนี้เพื่อให้ประเทศนี้เดินต่อ พวกเราต้องช่วยกันสู้ต้องลุยด้วยกันไม่มีครั้งไหนอีกแล้วประเทศนี้เป็นประเทศของเราต้องออกมาต่อสู้ร่วมกันเท่านั้น พ่อแม่พี่น้อง ในวันที่สำคัญที่สุดก็คือสิบสอง สิบสาม วันที่สิบสามเรานัดชุมนุมใหญ่กันที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ ขอให้เป็นการรวมพลใหญ่ขอให้เป็นการต่อสู้แสดงศักยภาพของพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ออกมาปกป้องประเทศนี้ด้วยกัน ผมพูดเหตุผลมาทุกอย่างแล้วครับ พูดมาทุกวันนะจนพ่อแม่พี่น้องก็เข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แต่วันนี้หากเราไม่มีกำลังหากเราไม่มีพลัง ก็ต้องมาวัดดูก็วันที่สิบสามเราจะแพ้กระบวนการคนเสื้อแดงแพ้ แพ้เพราะอะไร หลายคนถามผมบอกตกลงคนเสื้อแดงไม่เอาแล้วเหรอ คนเสื้อแดงไม่สู้กันแล้วเหรอ คนเสื้อแดงไม่เห็นจะออกมาไม่เห็นจะอะไรเลย ในส่วนอื่นๆทำไมเงียบกันหมด วันนี้เนี่ยผมเสียใจอยู่อย่างหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ต้องอะไรครับวันนี้มีการประชุมที่ อาคารเชิดชัย ที่จังหวัดนครราชสีมา ผมแปลกใจว่ามีพ่อแม่พี่น้องไปแค่พันกว่าคน วันนี้ผมถามว่าคนเสื้อแดงฮะ คุณกำลังคุณกำลังสับสนอะไรกันอยู่ คุณกำลังกลัวอะไรกันอยู่ หรือคุณกำลังคิดอะไรกันอยู่ วันนี้สิ่งเดียวที่เป็นหน้าที่ของเราและเรามีอานุภาพที่สุดก็คือกำลังของตัวเราเอง เดินออกมา ต่อสู้ร่วมกันแสดงพลังร่วมกันไม่ต้องไปสับสนไม่ต้องไปคิดว่าไอ้นี้มันเป็นอย่างนั้นไอ้นั้นมันเป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปคิดคิดอย่างเดียวว่าจะจัดการกับไอ้สุเทพ เทือกสุบรรณจะจัดการกับกลุ่มก่อกบฏยังไงจะป้องกันประเทศยังไงเท่านั้นนั่นคือหน้าที่ของเรา เรามีหน้าที่ของเราในฐานะผู้กล้าคนเสื้อแดง ออกมาแสดงพลังกันสิ หรือวันนี้คุณยอมแพ้ไอ้สุเทพ เทือกสุบรรณละ หรือคุณยอมแพ้ไอ้พวกปัญญาอ่อนเป่านกหวีดแล้วเหรอครับคนเสื้อแดงไหนบอกว่าคุณรักชาติไหนบอกว่าคุณรักความเป็นธรรมแล้ววันนี้พวกคุณอยู่ไหนกันหมด ต้องรวมพลังกัน ต้องต่อสู้ด้วยกัน มันถึงฉากสุดท้ายคุณจะบอกว่าวันนี้ฉากสุดท้ายกูไม่เอาแล้วแสดงว่าการต่อสู้ของพวกคุณล้มเหลวทั้งหมด ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมกันวันที่สิบสองขอนัดชุมนุมใหญ่กันที่นี่ครับพ่อแม่พี่น้องวันที่สิบสอง สิบสามปทุมธานีจัดที่ปทุมธานีนนทบุรีจัดที่นนทบุรีสมุทรปราการจัดที่สมุทรปราการเอาให้ยิ่งใหญ่อลังการครับพ่อแม่พี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันต่อสู้ด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณครับ มันดึกครับพ่อแม่พี่น้องผมก็ไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องกลับดึกๆเพราะเดี๋ยวมันอันตรายนะครับ อ้าวพี่บอกว่าไม่เป็นไรฮะ เอาไม่เป็นไรฮะ นะ ทุกคนก็มากันเพื่อเสียสละมันก็เสียสละกันทุกคนฮะ แต่ผมบอกว่าพี่น้องที่ท่านทำงาน ที่ท่านเป็นคนแสดง นะครับวันนี้เนี่ยทุกคนก็ประกาศเจตนารมณ์เหมือนกันแล้วนปชก็ประกาศแล้ว ผมบอกแล้วว่าทำตั้งแต่แรกก็จบไปแล้วฮะ ถ้าวันนี้เนี่ยเราระดมมวลชนซะ ทำโดยไม่ต้องรออะไรเราต้องคิดเองให้ได้เราต้องเดินเองให้ได้ วันนี้ในที่สุดก็ต้องมาเดินตามอย่างที่เราบอกทุกอย่างฮะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นนปชไม่ใช่ว่าอวดเก่งหรืออวดอะไรนะครับแค่ทำตามแล้วรับฟังคนอื่นคิดบ้างแค่นั้นแหละครับคุณก็ชนะแล้ว ทำไมครับทำไมจะต้องไปติดว่าไอ้นี่มันเป็นอย่างนั้นไอ้นี่มันเป็นกวปกูไม่ยอมรับความคิดกวปสุดท้ายมันสายไปหรือเปล่าล่ะฮะ วันนี้ยังถือว่าเราเคลื่อนขยับเขยื้อนนี่ช้าไปด้วยซ้ำไปเราต้องขยับเขยื้อนเร็วกว่านี้ฮะนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ นะครับก็บอกพ่อแม่พี่น้องเพราะหลายคนรออยู่ครับพี่แดงสามวาพี่วานิชก็รออยู่นะครับผมก็มีเวลาช่วงสั้นๆเพราะหลายคนบอกว่าคิดถึงสอนรักคิดถึงพี่สมศักดิ์ล้อเพชรลุงเรืองก็ได้เจอแล้วนะครับก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ผมขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวก็ให้ต่อจากพี่แดงสามวาเลยครับขอบคุณครับ